สวัสดีครับพวกผมนะครับปอน twenty-eight นะครับช่วงนี้เข้าฤดู ปลาอินทรีกันแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมีเทคนิคในการผูกสายสลิง นะครับให้มันไม่หงิกไม่งอแบบนี้นะครับก็จะมีการผูกด้วยกัน2แบบนะครับแบบที่ใส่ปลอกนะครับปลอกสเตนเลสส่วนมากเนี่ยปลอกเราจะเห็นเวลาเราซื้อสลิงมาเนี่ยเราจะเห็นเขามาในซองแบบนี้นะครับ นี่ นะครับเดี๋ยวผมจะผูกแบบใส่ปลอกให้ดูแล้วก็ผูกแบบธรรมดาแบบเงื่อน รวดเร็วรวดเร็วหน่อยนะครับ แบบนี้ ผูกยังไงไม่ให้หงิกไม่ให้งอถ้าอยากรู้ไปดูในคลิปเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มแรกเริ่มจากการตัดสลิงนะครับ ในความยาวที่ทุกคนต้องการก่อนนะครับ เกือบ1 ฟุตหรือ1 ฟุตได้นะครับเราตัดเผื่อไว้ก่อน นะครับแบบแรกจะเป็นผูกแบบ ปกตินะครับเราไม่ใส่ปลอกนะ ก็ไม่มีอะไรยากแล้วก็ซับซ้อนเลยนะครับเริ่มต้นจากการนำ สลิงสอดเข้าไปที่ลูกหมุนแบบนี้นะครับ เมื่อสอดเข้าไปเสร็จเนี่ย จับสายมาทบกัน ไว้แบบนี้นะครับ และอีกมือหนึ่งนะครับจับตรงห่วงลูกหมุนเนี่ยครับบิด ประมาณ 3-4 รอบก็พอแล้วครับนี่หมุนไปสัก 3-4 รอบแค่นี้แล้วก็เอาปลายสายนะครับสอดไปที่ห่วง สำคัญนะครับที่สุดก็คือตอนดึง เวลาเราสอดเข้าไปแล้วเนี่ยส่วนมากเราจะจับสายหลักเนี่ยดึง ทำให้สลิงมันหงิกนั่นเองนะครับ แค่นี้เองวิธีการดึงก็คือใช้คีมในการช่วยจับปลาย เราก็จะทำการดึงใช้ที่อยู่ด้านแคปคีมเนี่ย เราจะดึงฝั่งนี้แทนฝั่งปลายแทน ดึง เห็นไหมครับ ไม่หงิกเลย สายสลิงจะตรงสวยแบบนี้ไม่หงิกเลยนี่ดู ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราดึงจากทาง ด้านสายหลักนะครับ นี่สอดเข้าไป ปั๊บ แล้วใช้ฝั่งนี้ดึง เห็นไหมครับ หงิกทันที แบบนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้น เราต้องดึงทางปลายสายนะครับเราจะไม่ดึงที่สายหลักนะ เดี๋ยวดูอีกครั้งนะครับคือสอดสายเข้าไปที่ห่วงลูกหมุนนะครับ แล้วก็ทบสายเข้าด้วยกันเอามือจับปลายลูกหมุนนะครับแล้วก็หมุน ให้เป็นวง ให้เป็นเกลียวนะครับประมาณสัก 3-4 เกลียวหรือ 4-5 เกลียวก็ได้ถ้าใครไม่มั่นใจนะครับจากนั้นนำปลายสายไปสอดในห่วงนะครับ แล้ววิธีการดึงก็ใช้คีมนะครับจับตรงปลายสายแล้วดึง แบบนี้ สลิงก็จะไม่งอ ตรงปลายสลิงก็จะไม่หงิกนะครับ นี้เป็นแบบแรก นะครับง่ายนิดเดียวนะครับในการเตรียมตัว นะครับตกอินทรีและที่เหลือก็ ตัดปลายสาย ตัดปลายสายออก เก็บงานให้เรียบร้อย เท่านี้นะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้น เรียบร้อยในแบบที่1ต่อไปเป็นแบบที่2นะครับก็ เป็นแบบใส่ปลอกนะครับ ทีนี้เราก็ดึงสลิงมาก่อน ความยาวที่เราต้องการเหมือนเดิม เมื่อตัดสลิงแล้วนะครับเริ่มต้นร้อยสายสลิงเข้าไปที่ลูกหมุนเหมือนเดิมนะครับ ร้อยเข้าไป จะแตกต่างกับการผูกแบบแรกหน่อยนะครับ ร้อยเข้าไปเสร็จปุ๊บเราทำห่วงร้อยซ้ำอีกหนึ่งรอบ ทำเป็นห่วงนะครับพอร้อยซ้ำไปอีกหนึ่งรอบเสร็จปุ๊บ นำปลายสายสลิงเนี่ยเข้ามาในห่วง หนึ่งรอบนะครับ แล้วก็ทำให้สายมันเล็กลงนะครับแล้วก็ อีกหนึ่งรอบนะครับ นี่หน้าตาของสายสลิงก็จะ เป็นห่วงแบบนี้นะครับทีนี้เราก็ ไปที่ด้านปลายสายนะครับสอด ตัวท่อเข้าไป นำปลอกสอดเข้าไปแบบนี้ นะครับ พอไปถึงตรงด้านล่างนะครับที่เราร้อยกับลูกหมุนไว้นำปลายสายสั้นนะครับสอดเข้าไปที่ปลอกด้วยกัน นะครับสอดเข้าไปแล้วเราก็ดันปลอกไป ให้ชิด นะครับ จากนั้น เราก็จะดึงทางปลายสายสั้นเหมือนเดิมนะครับใช้คีมในการดึง แบบนี้ พอดึงเข้าไปปุ๊บสายก็จะเริ่มรัดตัวนะครับแล้วก็ทีนี้ก็ ดึงเส้นหลักนะครับ แต่ว่าเริ่มจากการดึงเส้นสั้นก่อนนะครับแล้วค่อยดึงเส้นยาวนะครับ ทีนี้ก็ลูด ท่อให้สุดนะครับ แล้วก็ ใช้คีม จะเป็นคีมเฉพาะหรือคีม ปกติก็ได้นะครับ บีบเข้าไป บีบท่อเพื่อให้ท่อนะครับรัดกับสายสลิง ให้ติดกัน เมื่อบีบเสร็จปุ๊บ ทีนี้ก็อยู่แล้วนะครับแบบนี้หน้าตา ทีนี้จะไปผูกอีกด้านหนึ่ง เริ่มต้นนะครับต้องร้อยปลอกเข้าไปก่อน ร้อยปลอกเข้าไปเป็นอย่างแรกนะครับ แบบนี้ นะครับต่อไปก็ร้อยเข้าที่ลูกหมุน1ครั้ง2ครั้งนะครับทำห่วงเสร็จปุ๊บเอาปลายสายหมุนที่ห่วงสอดเข้าไปในห่วง1ครั้ง แล้วก็อีกสัก1ครั้งนะครับ แบบนี้นะครับ นำปลอกลงมา เอาปลายสายสั้นสอดเข้าไปที่ปลอกนะครับ สอดทบเข้าไป เมื่อได้เรียบร้อยนะครับก็ ดึงที่ปลายดึงตรงที่สายสั้นนะครับเหมือนเดิม นี่ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใช้ตัว คีมบีบนะครับเข้าไปอีกหนึ่งที แล้วก็ ตัดเก็บ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นกับการผูกแบบที่2โดยการ ใช้ปลอกสแตนเลสนะครับที่เราเห็นในซองที่เขาให้มานะครับแบบนี้ แล้วก็ แบบ ที่1นะครับลองไป เลือกดูเลือกใช้กันดูนะครับว่าพี่ๆเพื่อนๆถนัดแบบไหนนะครับผมก็มี มาแนะนำในการขึ้นสายหน้าสลิงในการตกปลาอินทรี แบบง่ายๆนะครับในคลิปนี้ และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นวิธีการผูก สายสลิงแบบที่ผมใช้อยู่ประจำนะครับถ้าเรามีเวลาเตรียมตัวเนี่ยผมก็จะใช้เป็นปลอกนี้ นะครับมันก็จะได้รูปแบบที่สวยงามนะครับส่วนถ้าจังหวะที่อยู่ในเรือนะครับก็จะผูกเป็น แบบเร่งด่วนแบบนี้นะครับซึ่งทุกอย่างเนี่ย ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับอยู่ที่เราเลือกใช้ตามความถนัดนะครับไงก็ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมยังไงก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปหรือถ้ามีอะไรที่อยากจะให้ผมทำก็ลองคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะครับแล้วเจอกัน สวัสดีครับ
นี่ไง นี่ไง